สวัสดีค่ะ มาชมดอกไม้สวยๆ พาชมโดยแอดคุยนัวหัวม่วน Sky ไลอั้น และก็มีสาวแป๋มคนโก้น้ำปั่นชาแนลนะคะ ขอบพระคุณกับคลิปวิดีโอสวยๆ ที่นำมาฝากในช่องของ SP พรพร Family มาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ ดอกไม้สวยงามมากเลย นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อแต่อ่านบ่ออกหรอกค่ะ มากเลย ค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ทิวลิป ทิวลิปนะคะ ลูกหูลูกตาเนาะค่ะเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาสิปลูก บางหม่องมันก็ยัง บางแปลงมันก็ยังบ่ทันออกดอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนนั้นนั่นก็คือออกแล้วนะคะ เห็นบ่ สวยงามมากมาย คันแม่นนั่น อากาศดีฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย คือสิงามอะละอลาม คือจังอยู่หน้าปกเลยล่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ดอกไม้ทิวลิป ณ เนเธอร์แลนด์นะคะ
I tried to buy it online and it didn't let me. I couldn't get to it.
ชื่อว่าแคนคูโหกหรืออะไรนี่แหละค่ะพี่น้อง อ่านชื่อผิดขอโทษเด้อ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย
เดินทาง หาดอกไม้สวยๆ
สวยมากเลย
ชมกัน นะคะ
เห็นปะ ไปทางใดเฮา ทางหุ่นปะ
จ้ะ มันไปงามมาเข้าไปก่อน
เพราะว่ามันกว้างไง แล้วสิหลง <laughs> แล้วสิหลง อันลืมว่าหม่องนี้ทันได้ไปจังซี้นะ เอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน เขาสิปลูกแบบผสมกันเลยเนาะค่ะเนาะ พันธุ์นั่นพันธุ์นี้จังซี้นะ หลายๆ พันธุ์ผสมกัน นี่ค่ะ เห็นไหม โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ให้การรับชม สวัสดีค่ะ